ครับห้องนั่งเล่นนะครับครับจะดูกระจุยไม่ใส่เหล็งดัดนะครับนี่ครับห้องนั่งเล่นนะครับ มาดูกระจกนี่ครับโอสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูบ้านใหม่นะครับบานเอื้อนะครับอันนี้เราติดเรนดั้เรียบร้อยนะครับใส่นัดต่างห้องนอนแล้วก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานติดออกแล้วก็ติดกระจกครับดูลายเพื้นครับเป็นเพื้นไม้นะครับไม่ใส่เรนดั้นะครับนี่ครับ ชอ,อเคครับเปิดออกมาก็จะเห็นภาพวิวแบบนี้นะครับนั่งก็ถือว่ากว้างพอใช้ได้นะครับไม่ได็กคหดครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำครับนี่ห้องน้าของนั่งเล่นนะครับ ไปดูกระจูห้องครัวนะครับห้องครัวห้องครัวจะมีนี่หน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว่านะครับข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับนี่ครับโอ้กูห้องครัวนะครับห้องครัวห้องครัวจะมีนีหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว่านะครับข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูบ้านใหม่นะครับ บานเกลือนะครับอันนี้เราติดเลดดารเรียบร้อยนะครับใส่หน้าต่างห้องนอนแล้วก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานเกล็ดออกแล้วก็ติดกระจกครับดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับนี่ครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมกันด้านในครับชิบเหเคครับ เปิดออกมาก็จะเห็นภาพวิวแบบนี้นะครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูบ้านใหม่นะครับบานเกลือนะครับอันนี้เราติดเรนดันเรียบร้อยนะครับใส่หน้าต่างห้องนอนแล้วก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานติดออกแล้วก็ติดกระจกครับดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับด้านในนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับอันนี้ห้องนอนนะครับหูห้องครัวนะครับห้องครัวห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่ได้ไม่กว้างนะครับข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับครับอยู่สบายครับแบบนี้นั่งได้นานครับนี่ครับมาดูด้านในนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับอันนี้ห้องนอนนะครับหูห้องครัวนะครับห้องครัวห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว้างนะครับข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับนี่ครับผมเรียบร้อยรีวิวบ้านหลังใหม่นะครับห้องนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานติดอกแล้วก็ติดกระจก ดูลายเพ้นครับเป็นนไม้นะครับเป็นประตูบานเลื่อนนะครับนี่ครับประตูแล้วก็ใส่เหล็กดัดทั้งหมดนะครับด้านในนะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับอันนี้ห้องนอนนะครับนี่ครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมกันด้านในครับ ไม่ใส่เหล็กดัดนะครับนี่ครับทั้งก็ถือว่ากว้างพอใช้ได้นะครับไม่ได้แคบด้านในนะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับอันนี้ห้องนอนนะครับ ห้องนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานปิดออกแล้วก็ติดกระจกครับดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับห้องนั่งเล่นนะครับครับไปดูกระจูห้องครัวนะครับห้องครัวห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว้างนะครับ ข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับนั่งก็ถือว่ากว้างพอใช้ได้นะครับไม่ได้แคบสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูบ้านใหม่นะครับบานเกลือนะครับอันนี้เราติดเลดดาเรียบร้อยนะครับใส่หน้าต่างนี่ครับโอเคครับอยู่สบายครับแบบนี้นั่งได้นานครับนี่ครับ มาดูครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมข้นด้านในครับห้องนั่งเล่นนะครับกลับดูกระจกห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะมีห้องโถงนะครับห้องโถงอยู่ตรงนี้นะครับครับอยู่สบายครับแบบนี้นั่งได้นานครับนี่ครับมาดูให้ใส่เรล็งดัดนะครับนี่ครับด้านในนะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับ มีห้องนอนนะครับห้อง,งนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานปิดอกแล้วก็ติดกระจกครับดูลายพ,ลพืกก้นครับเป็นพื้นไม้นะครับก็ถือว่ากว้างพอใช้ได้นะครับไม่ได้แคบนี่ครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในครับเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ นี่ครับตูแล้วก็ใส่เหล็กดัดทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูบ้านใหม่นะครับบ้านเกลือนะครับอันนี้เราติดเหล็กดัดเรียบร้อยนะครับใส่หน้าต่างกห้องครัวนะครับห้องครัวห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่ไม่กว่านะครับ ข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับชิบเอเคครับเปิดออกมาก็จะเห็นภาพวิวแบบนี้นะครับครับอยู่สบายครับแบบนี้นั่งได้นานครับนี่ครับมาดูของนั่งเล่นนะครับ มาดูกระจูกับอยู่สบายครับแบบนี้นั่งได้นานครับนี่ครับมาดูเป็นประตูบานเลื่อนนะครับนี่ครับประตูแล้วก็ใส่เหล็กดัดทั้งหมดนะครับห้องนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานเฟ็ดออกแล้วก็ติดกระจกครับดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับ เห็นครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมกันด้านในครับด้านในนะครับเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับอันนี้ห้องนอนนะครับเคครับผมเรียบร้อยรีวิวบ้านหลังใหม่นะครับเห็นครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้าด้านในครับด้านในนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับอันนี้ห้องนอนนะครับหูห้องครัวนะครับห้องครัวห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว้างนะครับ